สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าวันอังคารเนาะครับ คือเก่าครับ ตอนเช้ามาเราก็ต้องตามหา คุณหมอของเราครับ หมอนวด หมอนวดฟู่ เนื่องจากว่าไปตั้งแต่ ตี 4เมื่อคืนครับ ตอนเช้ามาต้องไปตามหาฟู่กันครับ ที่ประจำของฟู่ก็สิอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ฟู่ ฟู่ ไอ้นี่เป็นหลุมศพน้องลายครับ เป็นพี่ชายของฟูฟู่ ที่ประจำ ฟูฟู่ ทันได้มานี่ อีกจักหน่อยก็อาจสิย่างมาเองนะนี่ มาแล้วครับ ฟูฟู่ย่างมาแล้ว หมอนวดเราไปเที่ยวกลางคืน แอบนั่งอยู่ ไปเที่ยวไสมา ฮะ ฟู่ ไปเที่ยวไสมาลูก กลับบ้านเร็ว เดี๋ยวก็โดนงูกินนะนี่ ฮะ กลับบ้านไป กลับบ้านเฮา เดี๋ยวโดนงูกินทำไงนี่ฮะ เจอแล้วครับ เจอฟูฟูแล้ว นี่ไง นี่ไงลูก หมอนวดของเฮาครับ เจอแล้ว ไปเที่ยวไสมา ไปเที่ยวเมื่อคืนเลยนี่ ได้นกได้หนูอยู่บ่ฮะ <laughs> ครับ เจอฟูฟูแล้วเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมอนวดนำเด้อครับ หมอนวดฟูฟู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ฟูฟูนำเด้อครับ เบิ่งความน่าฮักของฟูฟูนำครับ ไปละเด้อครับ